คุณรู้สึกอย่างไรกับเงินในตอนนี้คะ ไม่ใช่ถามว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ แต่ถามถึงความรู้สึกส่วนลึกในใจของคุณจริง ๆ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เงินคือความเครียด คือความกดดัน คือสิ่งที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ได้มา บางคนรู้สึกว่า เงินคือความขาดแคลน คือสิ่งที่ขาดหายไปจากชีวิตเสมอ หลายคนทำงานหนักจนเหนื่อยล้า พยายามควบคุมทุกอย่างในชีวิต แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกว่าชีวิตไม่เป็นไปตามที่หวัง สิ่งนี้เองที่เราอยากจะชี้ให้เห็นว่า ปมปัญหาที่แท้จริงของการขาดแคลนทางการเงิน หรือการที่เงินเข้ามาแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็ว มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขรายได้ หรือวิธีการบริหารจัดการเงินเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่คลื่นความถี่ หรือความรู้สึกที่คุณมีต่อเงินต่างหาก การพัฒนาตนเองสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง เราต้องเริ่มจากการยอมรับก่อนว่า เงินก็คือพลังงานชนิดหนึ่ง ที่มีคลื่นความถี่เฉพาะตัว เหมือนกับความรัก ความสุข หรือความสงบสุข เมื่อเราเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูด หรือ law of attraction เราจะรู้ว่า สิ่งที่เหมือนกันย่อมดึงดูดเข้าหากัน ถ้าเราปล่อยคลื่นความถี่ของความขาดแคลน ความกลัว หรือความเครียดในเรื่องเงิน นั่นหมายความว่า เรากำลังดึงดูดสถานการณ์ที่จะทำให้เราขาดแคลน กลัว หรือเครียดเรื่องเงินเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง ลองสังเกตดูนะคะว่า เวลาที่คุณรู้สึกกังวลเรื่องเงินมากๆ คุณมักจะเจอค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝัน หรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้เงินต้องออกไปอย่างรวดเร็วไหม ในทางกลับกัน ลองนึกถึงวันที่คุณรู้สึกสบายๆ ใจเบาๆ มีความสุขกับชีวิต แม้ไม่ได้มีเงินมากมาย แต่คุณกลับได้รับโอกาสดีๆ ได้ของขวัญ ได้รับข้อเสนอที่ไม่คาดคิด หรือมีรายได้เสริมเข้ามาอย่างง่ายดาย สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการทำงานของกฎจักรวาลที่สะท้อนคลื่นความถี่ภายในของคุณออกมาสู่โลกภายนอก มันคือการที่ความสงบภายใน หรือความรู้สึกมั่งคั่งในปัจจุบัน แม้จะยังไม่มีเงินมากมายก็ตามกำลังดึงดูดความมั่งคั่งในอนาคตเข้ามาหาคุณอยู่นั่นเอง กลุ่มเป้าหมายของเราคือวัยทำงานและวัยกลางคน ซึ่งเป็นช่วงวัยที่ต้องแบกรับภาระทางการเงิน และภาระความรับผิดชอบหลายอย่าง เราเข้าใจดีว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะบอกให้คุณคิดบวก หรือทำใจให้สบายในขณะที่หนี้สินกำลังรออยู่ตรงหน้า แต่เราไม่ได้ต้องการให้คุณทำแค่คิดบวกแบบผิวเผิน เราต้องการพาคุณไปสู่การตื่นรู้ และเข้าใจความจริงของการเชื่อมโยง ระหว่างจิตวิญญาณกับการเงินอย่างลึกซึ้ง เราอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้ถูกกำหนดให้ต้องอยู่กับความเครียดเรื่องเงินไปตลอดชีวิต คุณมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงคลื่นความถี่นี้ได้ทุกเมื่อ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง จึงไม่ได้เริ่มจากภายนอก แต่เริ่มจากภายใน จากการที่คุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณกับเงิน ตั้งแต่ในระดับจิตวิญญาณ ซึ่งนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน และสงบสุขอย่างแท้จริง เราจะมาดูกันในส่วนต่อไปว่าทำไมความสงบทางจิตวิญญาณถึงเป็นรากฐานที่มั่นคงที่สุดของความมั่งคั่ง และเราจะสร้างความสงบนั้นได้อย่างไร ท่ามกลางพายุชีวิตที่ถาโถมเข้ามา
ความสงบทางจิตวิญญาณที่เราพูดถึง ไม่ได้หมายถึงการหนีจากโลกภายนอก หรือการละทิ้งความรับผิดชอบทางการเงินของคุณเลยนะคะ แต่หมายถึงการสร้างภาวะที่จิตใจของคุณเป็นกลาง และเปิดรับ เพื่อให้คุณมองเห็นปัญหาและโอกาสได้อย่างชัดเจนที่สุด เหมือนกับผิวน้ำที่สงบนิ่ง ย่อมสามารถสะท้อนภาพท้องฟ้าได้คมชัดที่สุด แต่ถ้าผิวน้ำนั้นถูกกวนให้เป็นคลื่น เราก็จะไม่เห็นภาพสะท้อนที่แท้จริงของท้องฟ้าเลย จิตใจของเราก็เช่นกัน เมื่อเต็มไปด้วยความกังวล ความกลัว และความเร่งรีบ เราจะไม่สามารถมองเห็นทางออกหรือโอกาสที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างแท้จริงเลย ในทางจิตวิญญาณ มีแนวคิดที่บอกว่า จักรวาลนี้เต็มไปด้วยความมั่งคั่งที่ไร้ขีดจำกัด เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของความมั่งคั่งนั้น แต่สิ่งที่ปิดกั้นเราจากการเข้าถึงมันก็คือ ความเชื่อที่จำกัด และความรู้สึกขาดแคลนในตัวเราเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดจากการถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก หรือจากประสบการณ์ในอดีตที่ทำให้เราเชื่อว่า เงินหามาได้ยาก ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยาก หรือไม่คู่ควรที่จะมีมัน ความสงบทางจิตวิญญาณจึงเป็นเหมือนการล้างความเชื่อเก่าๆเหล่านี้ออกไป เพื่อให้คลื่นความถี่ภายในของคุณสั่นสะเทือนในระดับเดียวกับความมั่งคั่งอีกครั้ง ลองพิจารณา 3 เสาหลักของความสงบทางจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับความมั่งคั่งนะคะ ข้อที่ 1 คือการปล่อยวางความยึดติดกับผลลัพธ์ หลายคนเมื่อทำตามกฎแห่งแรงดึงดูดแล้วยังไม่สำเร็จ เพราะพยายามยึดติดและควบคุมว่าเงินจะต้องมาในรูปแบบนี้ หรือมาในเวลานั้นเท่านั้น การยึดติดสร้างความเครียดและความต้านทานทางพลังงาน การปล่อยวางคือการทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว เชื่อมั่นว่าจักรวาลจะจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุด และเหมาะสมที่สุดมาให้เราในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ข้อที่ 2 คือการฝึกฝนความกตัญญูรู้คุณในปัจจุบัน หากเรายังไม่สามารถรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน เช่นการมีหลังคาคุ้มหัวมีอาหารให้กิน มีสุขภาพที่ดีหรือมีงานทำแม้จะยังไม่ถูกใจนัก ก็เป็นเรื่องยากที่เราจะดึงดูดสิ่งที่ใหญ่กว่าเข้ามา เพราะความกตัญญูคือสัญลักษณ์ของความเต็มอิ่ม ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ตรงข้ามกับความขาดแคลน และข้อที่ 3 คือการยกระดับคุณค่าในตัวเอง เงินทองมักจะไหลไปหาผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง หลายคนมีปัญหาทางการเงิน เพราะลึกๆแล้วเชื่อว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ หรือไม่คู่ควรกับความมั่งคั่ง ดังนั้นการทำงานกับคุณค่าในตัวเองจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง การที่คุณเคารพและรักตัวเองอย่างแท้จริง จะปลดล็อกศักยภาพในการรับและสร้างความมั่งคั่งอย่างมหาศาล การทำความเข้าใจและฝึกฝนหลักของความสงบทางจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับความมั่งคั่งนี้ คือการบำรุงรากฐานจิตวิญญาณของคุณให้แข็งแรง เพื่อให้ต้นไม้แห่งความมั่งคั่งสามารถเติบโตได้ยั่งยืนในชีวิตของคุณ หากรากฐานของคุณยังอ่อนแอ ไม่ว่าคุณจะใส่ปุ๋ย หรือทำงานหาเงินมากแค่ไหน ต้นไม้ก็จะไม่สามารถยืนหยัดอยู่ได้เมื่อมีพายุ หรือวิกฤตทางการเงินเข้ามา เราจะใช้เวลาที่เหลือจากนี้ในการเจาะลึกไปถึงภาคปฏิบัติ เพื่อช่วยให้คุณเริ่มปฏิบัติการยกระดับความถี่ของตัวเอง ได้ทันทีหลังจากที่ฟังคลิปนี้จบค่ะ
การ Manifest ไม่ได้เป็นแค่การนั่งคิดถึงเงินเยอะๆเท่านั้น แต่มันคือการสร้างคลื่นความถี่ที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งมี 3 องค์ประกอบหลักที่คุณสามารถเริ่มทำได้ทันที โดยองค์ประกอบแรกคือ การเปลี่ยนคำพูดและทัศนคติที่มีต่อเงิน ลองสังเกตดูนะคะว่าเราพูดถึงเงินอย่างไร เช่น ฉันไม่มีเงิน เงินหายาก หรือฉันต้องทำงานหนักเพื่อเงิน คำพูดเหล่านี้คือการยืนยันกับจักรวาลถึงความขาดแคลนในชีวิตคุณ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือ การทำ Affirmation หรือการยืนยันตัวเองในเชิงบวก แต่ต้องทำอย่างมีสติ และรู้สึกถึงมันจริง ๆ การทำ Affirmation ข้อที่ 1 คือ เปลี่ยนฉันไม่มี เป็นฉันเปิดรับ แทนที่จะพูดว่า ฉันอยากมีเงินเดือนเพิ่ม ให้พูดว่าฉันเปิดรับโอกาสในการสร้างรายได้ ที่เพิ่มขึ้นและง่ายดายเข้ามาในชีวิตของฉัน ข้อที่ 2 คือ เปลี่ยนเงินหายาก เป็นเงินไหลมา ให้พูดว่าเงินไหลเข้าสู่ชีวิตของฉันอย่างง่ายดายและต่อเนื่องจากแหล่งรายได้มากมาย และข้อที่ 3 คือ เปลี่ยนความขาดแคลน เป็นความเต็มเปี่ยม ให้พูดว่า ฉันรู้สึกมั่งคั่งและขอบคุณสำหรับความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่ในชีวิตของฉันตอนนี้ การพูดซ้ำๆ โดยเฉพาะหลังตื่นนอนและก่อนนอน จะช่วยโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณให้เริ่มสั่นสะเทือนในคลื่นความถี่ของความมั่งคั่ง
องค์ประกอบที่ 2 คือ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน หมายถึงการปฏิบัติต่อเงินที่คุณมีอยู่ด้วยความเคารพและความรู้สึกดี ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม ลองเริ่มจากการปฏิบัติต่อเงินที่คุณมีอยู่ด้วยความรัก เช่น ให้เงินของคุณอยู่ในสภาพที่ดี จัดระเบียบกระเป๋าสตางค์อย่างดี เมื่อคุณใช้เงินให้พูดกับตัวเองว่า เงินนี้ออกไปเพื่อสร้างความสุข และจะนำความมั่งคั่งที่ใหญ่กว่ากลับมาให้ฉัน และองค์ประกอบที่ 3 คือ การใช้พลังแห่งจินตนาการอย่างมีชีวิตชีวา กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานผ่านความรู้สึก ไม่ใช่แค่ภาพจินตนาการถึงชีวิตที่คุณอยากมี ไม่ใช่แค่เห็นภาพตัวเลขในบัญชี แต่ให้รู้สึกถึงความสุขและความสงบที่มาพร้อมกับความมั่งคั่งนั้น เช่น ลองจินตนาการถึงความรู้สึกเมื่อคุณจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้พ่อแม่ได้อย่างง่ายดาย หรือความรู้สึกเมื่อคุณได้ใช้เวลาที่มีคุณภาพกับคนที่คุณรัก โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน เมื่อคุณสามารถรู้สึกได้ถึงความจริงนั้น จิตใต้สำนึกของคุณก็จะเริ่มทำงานเพื่อดึงดูดสถานการณ์ที่จะทำให้ความรู้สึกนั้นกลายเป็นจริงในโลกภายนอก นี่คือแก่นแท้ของการ Manifest ที่ทรงพลังและเริ่มต้นที่ความสงบทางจิตวิญญาณ
การ Manifest ที่ได้ผลจะต้องมาพร้อมกับการมีวินัยในการสร้างพลังงานบวกอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ทำครั้งเดียวแล้วหายไปนะคะ วินัยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการบังคับตัวเองอย่างเคร่งครัดจนเป็นความเครียด แต่หมายถึงการสร้างนิสัยที่ช่วยยกระดับคลื่นความถี่ของคุณในทุกๆวัน ซึ่งเรามีเครื่องมือสำคัญที่จะมาแนะนำคุณ นั่นคือการทำสมาธิเชิงรับรู้ถึงความมั่งคั่ง การทำสมาธิแบบนี้จะแตกต่างจากการนั่งสมาธิทั่วไปตรงที่เราจะเน้นไปที่การ เปิดรับและรู้สึกถึงความมั่งคั่งที่มีอยู่รอบตัวเราอย่างแท้จริง ลองใช้วิธีง่ายๆนี้ก่อนนอนสัก10 นาทีนะคะ เริ่มจากการนั่งในท่าที่สบาย หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ ให้รู้สึกถึงความผ่อนคลาย เมื่อร่างกายสงบแล้ว ให้ค่อยๆนำจิตใจของคุณไปสู่การรับรู้ถึงความมั่งคั่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด เช่น รับรู้ถึงอากาศบริสุทธิ์ที่คุณหายใจเข้าไป รับรู้ถึงความอุ่นสบายของผ้าห่ม รับรู้ถึงการมีน้ำดื่มสะอาดสะอาดให้ดื่ม หรือรับรู้ถึงการมีคนที่รักอยู่เคียงข้างคุณ ค่อยๆ ขยายการรับรู้ไปยังความมั่งคั่งอื่นๆ เช่น การที่คุณมีความสามารถในการทำงาน มีร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะทำสิ่งต่างๆ ได้ หรือแม้แต่การมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผ่านคลิปนี้
การทำสมาธิจะช่วยให้จิตใต้สำนึกของคุณถูกโปรแกรมใหม่ว่า ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความมั่งคั่งอยู่เสมอ ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่ทรงพลังมากในการดึงดูดความมั่งคั่งทางการเงินเข้ามาในชีวิตจริงค่ะ เพราะเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณมีมากพอแล้ว จิตใจของคุณจะไม่เข้าสู่โหมดการต่อสู้หรือความขาดแคลนอีกต่อไป สิ่งที่ตามมาคือการตื่นรู้ในอีกระดับหนึ่ง นั่นคือการค้นพบจุดสมดุลของชีวิต หลายคนประสบความสำเร็จทางการเงิน แต่ต้องแลกมาด้วยสุขภาพที่ย่ำแย่ หรือความสัมพันธ์ที่พังทลาย สิ่งนี้ไม่ใช่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนค่ะ การตื่นรู้ที่แท้จริงคือการเข้าใจว่า ความมั่งคั่งสูงสุดคือการมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบในทุกมิติ ทั้งการเงิน ความสัมพันธ์ สุขภาพ และจิตวิญญาณ เราอยากให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่า ความมั่งคั่งสูงสุดในแบบของฉันคืออะไร และฉันจะสามารถสร้างความมั่งคั่งทางการเงินไปพร้อมกับการดูแลความสงบภายในได้อย่างไร คำตอบของคำถามนี้จะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต การทำงานและการบริหารเงินของคุณอย่างเป็นองค์รวม แทนที่จะพุ่งเป้าหมายไปที่การหาเงินให้ได้มากที่สุด คุณจะเริ่มพุ่งเป้าหมายไปที่การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีคุณภาพที่สุดในทุกวัน เมื่อคุณใช้ชีวิตด้วยความสุขและความสงบตามที่จิตวิญญาณคุณเรียกร้อง เงินก็จะกลายเป็นเพียงผลลัพธ์ที่ตามมาโดยอัตโนมัติ เพราะคุณได้เปลี่ยนสถานะจากผู้ที่วิ่งไล่ตามเงิน ให้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งไปแล้วค่ะ
เราอยากจะเล่าเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณฟัง ซึ่งเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณนภา เธอเป็นพนักงานบริษัทที่ทำงานหนักมาก แต่รายได้ไม่เคยพอใช้ เธอรู้สึกท้อแท้และเชื่อมาตลอดว่า เธอเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่ลำบาก เรื่องเงินเป็นปัญหาสุขภาพจิตของเธอเลยก็ว่าได้ เธอเคยลองทำตามกฎแห่งแรงดึงดูด โดยการเขียนตัวเลขที่ต้องการลงในสมุด แต่ก็ไม่เคยได้ผล จนกระทั่งเธอเริ่มตระหนักว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การเขียนตัวเลข แต่อยู่ที่ความรู้สึก เวลาที่เธอเขียน เธอเขียนด้วยความรู้สึกขาดแคลนและความเครียด ไม่ใช่ด้วยความรู้สึกเชื่อมั่นและความสุข จุดเปลี่ยนของคุณนภาคือ การที่เธอตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์ที่เป็นพิษกับเงินของตัวเองเสียใหม่ เธอเริ่มต้นจากการทำอย่างที่เราได้แนะนำไปในส่วนที่ 3 คือ การเปลี่ยนคำพูดที่มีต่อเงิน จากที่เคยพูดว่า สิ้นเดือนแล้ว เงินจะหมดอีกแล้ว เธอก็เปลี่ยนมาพูดว่า ฉันรู้สึกขอบคุณที่วันนี้ฉันยังมีเงินใช้จ่ายและมีเหลือเก็บ
และเธอเริ่มต้นทำการให้ทานเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ การให้ทานในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการให้เงินจำนวนมาก แต่เป็นการให้ด้วยความรู้สึกที่ว่า ฉันมีเหลือเฟือที่จะแบ่งปัน เช่น การซื้ออาหารให้คนไร้บ้าน การช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานเล็กๆ น้อยๆ การกระทำเล็กๆ นี้แหละค่ะ ที่เปลี่ยนคลื่นความถี่ของเธอทันที จากคลื่นความถี่ของความขาดแคลน ไปเป็นคลื่นความถี่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เพราะเมื่อคุณให้โดยไม่หวังผลตอบแทน นั่นคือคุณกำลังส่งข้อความที่ทรงพลังที่สุดไปยังจักรวาลว่า ฉันมั่งคั่งและเต็มเปี่ยม สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนภาหลังจากนั้นก็คือ เธอไม่ได้ถูกลอตเตอรี่ก้อนใหญ่ในทันที แต่เธอได้รับโอกาสที่ไม่คาดคิดเข้ามามากมายอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 1 เธอได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่มาพร้อมกับเงินเดือนที่สูงขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ โดยที่เธอไม่ต้องพยายามร้องขอเลย ข้อที่ 2 เธอบังเอิญได้เจอเพื่อนเก่า ที่ชวนเธอไปร่วมลงทุนเล็กๆ ในธุรกิจที่เธอสนใจ ซึ่งทำกำไรให้เธออย่างสม่ำเสมอในระยะยาว และข้อที่ 3 ที่สำคัญที่สุดคือ ความสงบภายในของเธอเพิ่มขึ้นอย่างมาก เธอยังคงมีรายจ่าย ยังคงมีหนี้สินที่ต้องจัดการ แต่เธอไม่ได้จัดการมันด้วยความตื่นตระหนกอีกต่อไป แต่จัดการด้วยสติและความเชื่อมั่นว่าทุกปัญหาจะมีทางออกเสมอ เราอยากให้คุณเรียนรู้จากคุณนภาว่า ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน เริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้ด้วยความรู้สึกมีเหลือเฟือ แม้ในขณะที่คุณยังรู้สึกว่าตัวเองมีไม่พอก็ตาม การให้เล็กๆ น้อยๆ ด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์ จะเปิดประตูทางพลังงานให้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณอย่างมหาศาล และนี่คือหัวใจของกฎจักรวาล สิ่งที่คุณส่งออกไป จะถูกส่งกลับคืนมาหาคุณอย่างทวีคูณ การให้ด้วยความสุข คือการ Manifest ที่ทรงพลังที่สุด ที่ทำได้โดยไม่ต้องใช้เงินมากมายเลยค่ะ เพียงแค่ใช้ใจที่เปิดกว้าง และความตั้งใจที่ดีงามเท่านั้น
สิ่งที่เราอยากจะให้คุณนำกลับไปจากการฟังคลิปนี้ก็คือ ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ความมั่งคั่งทางการเงินไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นเพียงผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณ หากคุณกำลังมองหาความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ที่มาพร้อมกับความสุขและความสงบ เราขอสรุปขั้นตอนของการตื่นรู้และการเปลี่ยนแปลง ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที เป็น 3 ขั้นตอนหลัก ขั้นตอนที่ 1 คือ หยุดวิ่งไล่ตามเงิน และเริ่มสร้างคลื่นความถี่ให้เงินวิ่งตาม การทำงานหนักโดยแบกความเครียดและความกลัวเรื่องเงินอยู่ตลอดเวลา มีแต่จะผลักเงินออกไปจากคุณ เปลี่ยนมาเป็นการทำงานด้วยความรัก ความสนุก และความเชื่อมั่นว่า คุณคู่ควรกับผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และนี่คือการเปลี่ยนคลื่นความถี่ ที่จะดึงดูดโอกาสและความมั่งคั่งเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย
ขั้นตอนที่ 2 คือ เชื่อมโยงการเงินเข้ากับความรู้สึกดี อย่ามองเงินเป็นแค่หนี้สินหรือเป็นสิ่งที่ต้องดิ้นรน แต่ให้มองว่าเงินเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณได้ทำสิ่งที่รัก ได้ดูแลคนที่คุณรัก ได้สร้างประสบการณ์ที่ดีๆ ให้กับชีวิต ใช้การ Manifest หรือการ Affirmation เพื่อเชื่อมโยงเงินเข้ากับความรู้สึกอิสระ ความมั่นคง และความสุขในชีวิตของคุณอย่างแท้จริง และขั้นตอนที่ 3 คือ ให้ความสำคัญกับความสงบภายในเป็นอันดับแรก ความสงบภายในคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดในระยะยาว เพราะเมื่อจิตใจคุณสงบ คุณจะตัดสินใจเรื่องการเงินได้ดีขึ้น คุณจะเห็นโอกาสชัดเจนขึ้น และคุณจะสามารถเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ ทุกอย่างเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย เราอยากให้คุณลองเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้เลยนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มทำสมาธิ เชิงรับรู้ถึงความมั่งคั่งเพียงวันละ 5 นาที หรือการเปลี่ยนคำพูดลบเกี่ยวกับเงินทั้งหมดของคุณ ให้กลายเป็นคำพูดเชิงบวก การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต มักจะเริ่มต้นจากการตัดสินใจเล็กๆ ในแต่ละวันแบบนี้ล่ะค่ะ เราเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณอย่างเต็มเปี่ยม ว่าคุณสามารถมีชีวิตที่มั่งคั่งและสงบสุขได้อย่างสมบูรณ์แบบ อย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในเส้นทางนี้ และเราพร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางและไกด์นำทางให้กับคุณเสมอ ขอให้คุณมีความสุขในทุกๆ การเติบโตและการตื่นรู้ในชีวิตนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้และเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองและการเงินของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกสาระดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกๆวัน มาร่วมเติบโตเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดไปพร้อมๆ กันนะคะ ขอให้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความสงบและความมั่งคั่งที่ยั่งยืนสำหรับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ